สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon ติวสอบ NL นะครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL สอง เนี่ย Day ที่ เก้าสิบหก แล้วนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มเนื้อหานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่เวลาน้อยนะครับ หรือว่ารีบเนี่ยสามารถที่จะกรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายๆนาทีนาทีสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ เพื่อฟังเฉลยแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูโจทย์กันนะครับ อันนี้เป็นผู้ผู้ป่วยหญิงนะ หกสิบเจ็ด ปีนะ มีล้มเนี่ยขณะที่จะเดินลงบันได หลังจากนั้นก็มีปวดนะครับบริเวณ สะโพกด้านขวานะครับ แล้วก็หลังจากล้มเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเดินลงน้ำหนักได้นะครับ ในข้างข้างที่ปวดนั้นนะ หมดประจำเดือนเนี่ยไป สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีประวัติเรื่องของสูบบุหรี่เนี่ยหนึ่งแพ็คมา สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยเห็นขาด้านขวาเนี่ย short shorten นะ แล้วก็มี adduction แล้วก็เอ่อ externally rotate นะครับอ่ะอันเนี้ยนะครับ ถ้าใครดูคลิปผ่านๆมานะครับ ไม่นานมานี้นะครับจำไม่ได้ว่าคลิป day ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่า การที่มีคนสูงอายุมากๆนะ ล้มมาปวดสะโพกขา short shorten แล้วก็ external rotate เนี่ยนึกถึงเป็น fracture around the hip นะครับ ซึ่ง fracture around hip เนี่ย risk อย่างหนึ่งก็คือ osteoporosis ใช่ไหมครับ อันนี้วันนี้เราจะพูดถึง osteoporosis กันนะ <coughs> วันนี้ถ้าได้แอกเป็น fracture around hip นะครับ เนื่องจาก mechanism ของของการ fracture เนี่ยมันค่อนข้าง low นะครับ หรือเขาจะเรียกอย่างว่า fragility fracture นะครับ อันนี้ก็สามารถวินิจฉัยเป็น osteoporosis ได้นะครับอ่าเนื้อหาของ osteoporosis นะครับ ก็คืออย่างแรกเราต้องมาดู risk factor ก่อนนะ อย่างแรกก็คือพวกอายุนะครับที่มันเยอะมากขึ้นนะ post menopause นะครับ เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยก็จะมีผลนะครับ การที่มันลดลงไปเนี่ยก็ทำให้เกิดกระดูกมันเสื่อมลงเร็วนะครับ แล้วก็ steroid use นะ smoking นะครับ แอลกอฮอล์นะพวกนี้มี family history ของ osteoporosis นะครับ low บี เอ็ม ไอ นะครับ hyperthyroid hyperparathyroid หรือว่ามีปัญหาเรื่อง malabsorption หรือ malnutrition พวกนี้นะครับ เป็น factor ที่ทำให้เกิด osteoporosis ได้นะ ทีนี้อาการของคนที่เป็น osteoporosis เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่คือไม่มีอาการนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ถ้ามา present บางทีก็จะมาด้วยเรื่องล้มแล้วมี fracture เลย ไม่ว่าจะเป็น hip ไม่ว่าจะเป็น vertebra นะครับ อย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าเป็น fragility fracture นะ ก็คือ fracture ที่มัน low mechanism มากๆ ล้มแค่ความสูงระดับ standard height ของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เกิด vertebral fracture เลยเนี่ยจะ most common นะ vertebra เนี่ยนะครับรองลงมาจะเป็น hip นะครับ แล้วก็รองมาก็เป็น distal radius นะ เพราะว่าปกติเวลาคนล้มเป็นไงฮะ ก็จะถ้าประสาทสัมผัสยังดีอยู่ก็จะเอามือนะครับ เพื่อไปยันไว้ที่พื้นก็เกิด distal radius fracture นะโอเค แต่ว่าถ้าล้มแล้วเอามือไปไปยันไม่ทัน โดน hip ลงตรง ก็เป็นไง ก็เกิด hip fracture พวกนี้นะครับอ่ะหรืออาจจะมา present ด้วยอ่าเตี้ยลงนะ เตี้ยลงแล้วก็มี thoracic kyphosis นะ ก็คือหลังโก่งนะครับนะพวกนี้ได้เพราะเกิดจาก vertebral compression fracture นะครับ หลาย ๆ อัน หลาย ๆ ข้อตามๆกันมาทำให้ความสูงลดลงนะ แล้วก็เกิด kyphosis ทีนี้อ่าพอเรารู้ว่า osteoporosis มีอาการอะไรยังไงที่มา present แล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งเราต้องรู้ว่า bone bone marrow bone density scan เนี่ยบนไอตัว DEXA scan เนี่ยครับ indication ทำตอนไหนนะครับ ก็คือ มันจะดู density ของ bone นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย ในผู้ป่วยผู้หญิงนะที่อายุเกิน หกสิบห้า ทุกคน แล้วก็ผู้ชายที่เกิน เจ็ดสิบ ปีทุกคนเลยนะ อันนี้เป็น indication นะครับในการทำนะครับ เราสมมุติเราเจอคุณป้า หกสิบห้า ปีนะ หรือหรือคุณลุง เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เราก็สามารถที่จะส่งไปทำไอตัว บี เอ็ม ดี เนี่ยได้เลยนะ ส่งทำ DEXA ได้เลยนะครับ ส่วนในกรณีที่อายุไม่ถึงตามนี้นะ แล้วเป็น post menopausal woman ที่อายุไม่ถึง หกสิบห้า หรือว่าผู้ชายที่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ปีเนี่ย อันเนี้ยจะไปทำก็ต่อเมื่อมี risk นะครับทำต้องต่อเมื่อมี risk เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะว่ามี risk อะไรบ้าง ไม่ได้เขียนมาในนี้เพราะว่ามันจะเยอะจนเกินไปนะ แต่ว่าพี่เอาแปะมาให้ดูนะครับ แล้วก็เวลาเข้าไปทำหลักๆที่เขาทำกันก็มี สาม จุดเนี่ยแหละนะครับ ก็คือตรง แอล หนึ่ง ถึง แอล สี่ นะครับ ตรง hip นะครับ แล้วก็ตรง radius นะครับ นะครับ เวลาดูก็คือดู แอล หนึ่ง รวมกันถึง แอล สี่ เลยนะ ตรงตรง hip ก็จะดู neck นะครับ เป็นหลักนะครับ femoral neck เป็นหลัก แล้วก็ตรง radius ก็จะดูที่อ่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ radius นะครับ อันนี้ไม่เป็นไม่เป็นไรก็ได้นะ เนี่ยมันจะเขียนตรงนี้เนี่ย radius สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ให้รู้คร่าวๆว่ามันมีมีตรงที่อ่า แอล หนึ่ง ถึง แอล สี่ นะ มีตรง hip แล้วก็ตรง radius แค่นี้คร่าวๆก็พอแล้วนะครับ ทีนี้การแปลผลนะครับ การแปลผลนะ มันจะมี T score กับ Z score นะ T score เนี่ยจะเทียบกับในในวัยรุ่นนะ วัยที่มันมี peak bone mass นะครับ peak bone density นะครับนะจะใช้ T score เนี่ยในกรณีที่คนเป็น post menopausal woman หรือว่าผู้ชายที่อายุเกิน ห้าสิบ นะ จะใช้ T score คิด การแปลผลเนี่ยก็จะดูว่าเป็น osteopenia หรือ osteoporosis หรือว่าเป็น normal หรือเปล่านะ ก็คือถ้า T T score เนี่ยน้อยกว่าลบหนึ่งถึงลบสองจุดห้าเนี่ยเป็น osteopenia ก็คือกระดูกบางนะ นะครับ แต่ว่าถ้าน้อยกว่าลบ สองจุดห้า เนี่ยเรียกว่าเป็น osteoporosis แล้วนะครับนะแต่ว่าถ้ายังดีกว่าลบหนึ่งอันนี้คือถือว่า normal นะโอเคไหมส่วน Z score เนี่ยจะเทียบกับในคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับเรานะครับ ใช้ในกรณีที่เป็น pre menopausal woman นะครับ หรือว่าเป็นผู้ชายอายุน้อยกว่า ห้าสิบ การแปลผลเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้ diag osteoporosis นะครับ แต่ว่าจะ diag เป็นว่า low bone mass สำหรับอายุช่วงนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าไม่นะครับ ถ้า T score น้อยกว่าลบสองโอเค แสดงว่า low bone mass สำหรับคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด T score เนี่ยมากกว่าลบสองก็จะแปลว่า normal นะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะก็จะประมาณนี้นะครับ key หลักๆก็ให้ดูที่ในกรอบสีเหลืองก็พอนะ Osteoporosis osteopenia เนี่ยให้รู้เกณฑ์ตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ ทีนี้อันนี้คือ indication ที่พี่ใส่เพิ่มเข้ามานะก็คือไอ้ที่ว่ามีมี risk เนี่ยนะครับที่อันนี้ของ Thai Osteoporosis Foundation นะ indication ในการทำ DEXA scan นะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ผู้หญิงเกิน หกสิบห้า ผู้ชายเกิน เจ็ดสิบ ถ้าไม่ใช่ในกรณีแบบนี้ก็จะเป็นพวกที่มี risk แล้วนะครับ เช่น early menopause นะ hypoestrogenism นะครับ prolonged steroid อะไรพวกนี้มี history ของพ่อแม่เป็น hip fracture อะไรพวกนี้นะครับ บี เอ็ม ไอ ต่ำหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะที่พี่ใส่มานะครับ แต่ว่าเราก็เอาคร่าวๆพอนะ พอรู้ว่าอ่ามันเป็น risk factor ทำก็ทำเร็วขึ้นนะครับพวกนี้ส่วนการ prevention นะครับ prevention ก็คืออ่ะหนึ่งก็คือเรื่อง nutrition ก่อนเลยเราก็ต้องเสริมพวกแคลเซียมวิตามินดีวิตามิน K ให้เขานะสองเรื่องอัน exercise เนี่ยก็ต้องเป็น exercise ที่เป็น weight bearing ใช่ไหมต้องเน้นเป็นพวก weight bearing นะอ่าหรือเป็นพวก back muscle back muscle strengthening นะเพิ่มความแข็งแรงของของของกล้ามเนื้อด้านหลัง balance training พวกนี้นะ เพื่อป้องกันการล้มนะครับอ่ะสามนะครับ lifestyle modification ก็สูบบุหรี่ก็หยุดซะลดแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ falling prevention นะครับ ส่วนการ treatment นะเราก็แบ่งเป็น conservative treatment นะ อันนี้ก็คือเป็น non pharmaco ใช่ไหมแล้วก็ medical นะครับ conservative ก็พวกอ่ามันยังไม่ถือว่าเป็นยานะครับ พวกแคลเซียมวิตามินดีมันเป็นเหมือนเป็น supplement นะครับ แล้วก็ฝึกความแข็งแรงนะครับของกล้ามเนื้อแรงต่างนะครับ การออกกำลังกายนะ แล้วก็หยุดสูบบุหรี่พวกนี้นะครับ conservative ก็คือเป็นปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์แล้วก็พวก supplement นะครับ ส่วน medication เนี่ย อันนี้จะเริ่มให้ในกรณีไหน อันนี้ต้องรู้นิดนึงนะครับ ก็คือจริงๆมีมากกว่านี้นะ แต่พี่เอายกตัวอย่างมาแค่บางอันนะ ก็คือมี history ของ fragility fracture ที่พี่บอกไปนะเช่นแบบ low mechanism แล้วก็เกิด hip fracture เกิด vertebral fracture เนี่ย อันนี้ก็ต้องเป็น indication ต้องทีละนะ ให้แค่แคลเซียมวิตามินดีไม่พอแล้ว มันมันต้องมี คือแคลเซียมวิตามินดีก็ให้เหมือนกัน แต่ว่าต้องเพิ่มแล้วต้องเพิ่มยาเข้าไปนะ หรือว่าถ้าเกิดในกรณีที่เราทำ DEXA scan มาเมื่อกี้แล้ว T score น้อยกว่าลบสองจุดห้าใช่ไหมก็diag เป็น osteoporosis เราก็ต้องมีการ treat medical แล้วนะครับ first line นะ first line จะเป็น bisphosphonate นะครับ first line เป็น bisphosphonate นะครับ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ตัวอื่นเนี่ยก็ก็คือเอาจำไว้ผ่านแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้ซีเรียสมาก แต่รู้ว่ามันมีoption ให้เลือกใช้นะก็คือพวก teriparatide นะ มันเป็น parathyroid hormone analog นะครับอ่า raloxifene นะ เป็นเป็น selective estrogen receptor modulator นะ หรือว่า SERM นะ แล้วก็ denosumab นะ เป็นพวก RANK ligand antibody นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราจำ bisphosphonate ไว้ก่อนแล้วกันนะ เป็น first line treatment นะครับนะคิดว่าโจทย์ไม่น่าจะถามแบบเล่นละเอียดมากขนาดนี้นะครับอ่ะเราลองดูนะครับหกสิบเจ็ด ปีผู้หญิงเนี่ยมามาทำ DEXA scan นะ T score เนี่ยได้ลบสามเป็นไง T score ลบสามนี่ diag osteoporosis ได้ยังนะครับ ได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าน้อยกว่าลบสองจุดห้านะอ่ะแล้วก็เก็บไว้ในใจว่าเป็น osteoporosis ละมีประวัติเรื่องสูบบุหรี่หนึ่งถึงสองเอ่อ cigarette per day นะ แล้วก็มียก weight อืมมียก weight ด้วยนะ แล้วก็ถามว่าวิธีไหนที่จะลด risk ในการที่จะ develop osteoporosis เออ ลดความเสี่ยง osteoporosis ก็ลดบุหรี่ดีใช่ไหมที่เขาบอกว่าข้อ A ไปลด physical activity ไหมไม่ไม่ควรนะ เราควรจะเพิ่มใช่ไหมครับ initiate swimming exercise คือ swimming เนี่ยมันไม่ใช่ weight bearing นะ ก็อาจจะไม่ช่วยเพิ่ม ลดความเสี่ยง osteoporosis คงไม่ช่วยลด intranasal calcitonin therapy อืมอันนี้ medication และมัน ในปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วด้วยนะไอ้ intranasal calcitonin อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปตอบข้อ D แคลเซียมวิตามินดี supplement อ่า อันนี้ใช่ใช่ไหมลด risk weight loss ไม่นะ ถ้า บี เอ็ม ไอ น้อยมันจะเป็นเพิ่ม risk osteoporosis ดังนั้นข้อนี้น่าจะตอบข้อ D นะครับ ถ้าจะให้ตอบอีกอย่างนึงก็คือลดลดสูบบุหรี่นะครับ แต่อันนี้มันไม่มีchoice ก็คือเป็นแคลเซียมกับวิตามินดีถ้ากิน supplement ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิด osteoporosis ได้นะครับอ่ะต่อมานะครับ สี่สิบเจ็ด ปีผู้หญิงมา check up ธรรมดานะ มีอ่าสูบบุหรี่นะ ยี่สิบห้า pack year บี เอ็ม ไอ ยี่สิบสอง แล้วก็เขาเป็นวีแกนนะ vegetarian นะ เอ่อ เมนล่าสุดหนึ่งสัปดาห์ก่อนอ่ายาส่วนเป็นยาประจำตัวก็มี oral contraceptive pill นะครับ ถามว่าข้อใดตรงนี้เนี่ยเป็น risk factor ให้เกิด osteoporosis นะครับ ก็ ก็ smoking นะครับ smoking เนาะอืมของคนนี้อายุคนนี้มันยังไม่เยอะนะครับ บี เอ็ม ไอ เนี่ยคนนี้ก็ไม่ได้น้อยใช่ไหมยี่สิบสองเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ย บี เอ็ม ไอ มันเนี่ยเห็นไหมต้องน้อยกว่ายี่สิบพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี้ยเขา บี เอ็ม ไอ ก็ไม่ได้น้อยนะ อืมนะประจำเดือนก็ยังมีอยู่นะครับไม่เป็นไรนะตอบข้อนี้ตอบ smoking นะครับที่ชัดเจนอ่ะต่อมาครับเจ็ดสิบห้าปีผู้หญิงนะมาด้วยเรื่อง hip fracture หลังจากทำผ่าตัดอะไรไปเรียบร้อยแล้วทำบนอ่าทำ บี เอ็ม ดี นะเจอเป็น T score ได้ลบสองอืม T score ลบสองนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ osteopenia แต่ว่าคนนี้มีประวัติเรื่อง hip fracture แล้วนะครับเราต้องไปดูว่า mechanism เป็นไงเดาว่าคือโจทย์อาจจะเขียนมาไม่ครบนะครับแต่ว่าเดาว่าอาจจะเป็น fragility fracture นะอาจจะหกอาจจะล้มแล้วมี hip fracture นะครับดังนั้นข้อนี้คิดว่ายังไงก็ก็คือน่าจะเป็น osteoporosis แล้วแหละนะต้องมีการ treat ต้องมีการ treat ให้ medical นะครับนะดังนั้นแคลเซียมกับวิตามินดีเนี่ยไม่น่าจะพอนะครับนะต้องตอบ first line เป็น bisphosphonate นะครับงั้นตอบข้อ D นะตอบ first line ก่อนนะครับแคลเซียมวิตามินดีนะให้อยู่แล้วนะครับแต่ควรต้องให้ medication เพื่อรักษา osteoporosis ด้วยนะครับก็คือ bisphosphonate อ่ะต่อมานะครับหญิงอายุ เจ็ดสิบ ปีหกล้ม สาม ครั้งใน หก เดือนที่ผ่านมานะมี vertebral collapse ที่ ที สิบ ถึง สิบเอ็ด นะครับได้การทำการรักษาเรียบร้อยแล้วฉีดซีเมนต์อะไรไปเรียบร้อย follow up อาการดีหมดแล้วนะการรักษาใดจำเป็นที่สุดนะครับอันนี้คือหกล้ม สาม ครั้งใน หก เดือนก็ถือว่าเยอะใช่ไหมคือดังนั้นอ่ะพี่คิดว่าหลักๆน่าจะต้องป้องกันการหกล้มก่อนแหละไม่ให้เขาหกล้มอีกนะครับนะอันอื่นเนี่ยจริงๆมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่าคือประวัติเขาชงมาเรื่องของหกล้มบ่อยเนี่ยเราต้อง prevent เรื่อง falling นะครับเป็นหลักนะครับอ่ะเนี่ยก็ประมาณนี้ของสำหรับตัวอย่างโจทย์ osteoporosis เห็นไหมครับว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะประวัติค่อนข้างชัดเจนนะเรารู้เรื่องของการแปลผลนะรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเริ่ม start medical therapy แค่นี้นะครับแล้วก็รู้ว่า first line ของ medical therapy เป็น bisphosphonate นะครับประมาณนี้ก็น่าจะพอได้นะโดยสรุปนะอ่ะ osteoporosis อ่ะโดยสรุป osteoporosis คนไข้มักไม่มีอาการถ้าจะมา present เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอ่า hip fracture vertebral fracture พวกนั้นนะครับมาด้วยเรื่อง fracture นะครับหรือไม่ก็ความสูงลดลงมีหลังโก่งพวกนี้นะครับ risk factor ที่สำคัญที่ควรรู้นะครับอายุใช่ไหม post menopause สูบบุหรี่ดื่มเหล้า steroid use พวกนี้เอาหลักๆไปนะครับ bone marrow อ่าผู้ปิดอ่า DEXA scan เนี่ยจะเริ่มทำเมื่อไหร่ หญิง post menopause หกสิบห้า ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ผู้ชาย เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป จะทำในเร็วกว่านี้ในกรณีที่มี risk factor นะครับ แปลผลนะเรื่องของ T score จำแค่ T score ก็ได้นะ T score เนี่ยน้อยกว่าลบ สองจุดห้า แดก osteoporosis นะอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงลบ สองจุดห้า osteopenia นะครับโอเคไหม ประมาณนี้พอแล้วนะครับสำหรับ Osteoporosis นะครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ว่างแล้วเดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใน Day เก้าสิบเจ็ด ครับ สวัสดีครับ